สวัสดีครับสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่าน พี่ๆน้องๆด้วยนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ทำคลิปมานานมากเลยครับ สำหรับคนที่ติดตามคลิปผมอยู่นะครับ คนนั้นจะได้ หา แบบนี้ แหละ จะได้หาเม็ดทั้ง6เม็ดเนี่ย ครบ แล้วผมก็จะสอนหาดาบด้วยครับ ผมก็ยังไม่เคยได้ดาบนะครับ เนี่ย แบบนี้แหละ เข้ากันเลยนะครับ วู้ ผมได้เม็ดทั้ง6ครบแล้วครับ ที่ผมหาครบไม่ใช่อะไรหรอก ผมหา เม็ดสีเขียว สีฟ้าได้แล้วก็สีชมพูบางคนก็เรียกว่าม่วงสีชมพูก็ได้ครับ ผมไม่ว่าครับแต่ ใคร ผมจะ ผมซึ่ง ที่ไม่ได้ขวาน เพราะว่าผมหาไม่ได้ผมไม่รู้ นี่แหละ ส่วนใหญ่เขาชอบ นี่แหละดาบอันนี้แหละ งงเนี่ยรูปหมายรูปสอนงงไม่อะไรไม่รู้ แต่ตอนนี้ผมต้อง นี้ก่อน ผมต้องจัดการในพวกนี้ก่อน มันเป็นแค่เสียงนะครับ มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกพลัง ผมเคยลองแล้ว อันนี้ต้องกดตัว Q แล้วก็กดตัว X X มันจะเป็นท่าพุ่ง พุ่งไป ซึ่งท่านี้ผมชอบมาก ผมโคตรชอบเลยแหละ เร็วด้วยไง โจมตีอย่างเร็ว ใครรู้วิธีการหาขวาน อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้ ไอ้ล่างเลยนะครับ จริงผมใช้อัน มันนี้ก็ได้นะ ไม่ได้ <laughs> เนี่ยที่จริง ตรงเนี้ย ผมใช่ไหม ผมฆ่าเป็นร้อยร้อยกว่าตัวแล้วแต่ผมไปตรงนู้นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะเดี๋ยวผมว่าไป อันนี้ผมกดตัว F นะ ตกตกตก อ้าว เอ้ย ตกแมปจริงแล้ว อ๋อ ตะกิ้ว ให้เราวางไปตรงนี้ โอ้ยเกือบตกทำไมมันวางไม่ได้ ฮ่าฮ่า ว้า อย่าบอกนะมันวาร์ปไม่ได้จริงๆอ่ะ ไปเดินขึ้นไปเองก็ได้วะ วิธีจะเอาดาบก็คือ จัดการไอ้พวกตัวแสงๆนี่แหละเราต้องฆ่า ไอ้พวกเนี้ยให้ถึง750แล้วเราก็มากดตรงนี้ กดตรงนี้ติ๊ก แล้วมันจะรวมพลังไว้ที่รูปแก้วอะไรไม่รู้ แล้วมันจะส่งไอ้ ลูกน้องตัวสีขาวๆมา ถ้าเราอยากได้ดาบเราต้อง ฆ่าไอ้พวกนี้ให้ถึง100ตรงเนี้ย100ตรงเนี้ยแหละ100และ พอเราตายใช่ไหม ตายแล้วเราเกิดใหม่เรากด ทีนี้ แต่เราต้องใช้เม็ดสีส้มด้วยนะถ้าใครไม่มีก็ เชิญไปดูคลิปต่อไปได้ คลิปต่อไปผมจะสอนหาเม็ด ทั้ง6ผม นี่แหละมันจะส่งพลังมาตรงนี้ ให้เรา ถือหรือไม่ถือก็ได้นะครับ สำหรับผมไม่ถืออ่ะ ผมไม่ชอบ ถือแล้วถือหรือไม่ถือมันก็จะมาวาร์ปอยู่ตรงนี้ส่งพลังไว้ข้างล่าง รวมกับพลังสีขาว ไม่รู้เหมือนกันเขาจะ เป็นยังไง แต่เขามีขวานนะ โอ้โห โหอย่างแข็งแรง ตีทีเดียวตายเลยอ่ะ อ๋อ คือ นี่แหละ ผมจะสอนแค่นี้แหละประมาณนี้ คลิปหน้าผมจะมาสอนหา เม็ดทั้งอัญมณีทั้ง6เม็ด คลิปหน้า ผมจะสอนหาอัญมณีทั้ง6เม็ด แป๊บนึงจัดอะไรพวกนี้ก่อน กดตีน เมื่อไหร่มันจะตายบ้าง แล้วนะ แมปที่ผมจะเล่นอันต่อไปก็คือ แมป อะไรก็ไม่รู้เนี่ยแมปเนี้ยแบบเนี้ย แหละ แบบนี้แหละใครเคยเล่นบ้างครับผมเคยครับ เคยเล่นเป็นประจำเลย สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นก็ เดี๋ยวผมจะ ตัดเอาไปไว้อยู่ด้านล่างนะครับ ใต้คอมเมนต์เลย ผมเล่นหลายรอบแล้วครับไอ้แบบเนี้ยเคยเล่นครับ โคตรง่าย โหมืดอ่ะ ผมไม่เห็นนะครับ ที่ผมตายเพราะว่าผมไม่เห็นนะ มัน เนี่ย โอ้เสียงอย่างดัง โอ้ตัวอย่างน่ากลัวเลย แบบที่มืดด้วย มาแล้วผู้ชมมันมาแล้ว ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม ไม่มาเลย อยู่ไหมเนี่ย ไปทางนี้ก็เลย เสียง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 เอาไปเพื่อนไปไปไปวิ่งไปพี่ตุน วิ่งไปพี่ตุนวิ่งไปพี่ตุนบุญ โอ้ เย่ ไฟเปิดแล้ว โอ้โหอย่างเร็วเลยท่านผู้ชม อย่างเร็วเลย ใครเจอตัวนี้อย่าว่าผมก็แล้วกันนะ มันเร็วมันมีพื้นที่ใหม่แล้ว มันเพิ่งอัปเดตตอนเนี้ย เพื่อนเพื่อนเพื่อน โอ้ยังเยอะ ตูจะวิ่งไปหามันทำไม เย่ ผมจะ มาสอนเล่นแค่นี้ครับ กด F เพื่อเปิดไฟฉายกด C เพื่อย่อ หรือถ้าคุณวิ่ง มันจะสไลด์ครับ เนี่ยแหละสไลด์อย่างเร็วเลยครับ กระโดดด้วยเพื่อความเร็ว อย่างเร็วเลย นี่ครับ โดราแลนดีรูรีดา ผมเล่นแบบนี้นะ เล่นอยากเล่นอยากเล่น นี่ ผมเล่นแบบนี้ คนที่ชอบอันเนี้ย เดี๋ยวบอกผมนะ เดินนี่จะ เดินเดินเดินอันนี้แหละ พวกเนี้ย ชอบมาก ชอบเล่นที่สุดแล้ว อันหนึ่ง ใช่ ใครรู้บ้างนะครับ ว่า คนไหนเป็นคนไหน ดูก่อน จำคลิปก่อนที่ผมเล่นแบบปรุงยาได้ไหม นั่นแหละ ไม่เล่น อันนี้ผมไม่อยากเล่นแล้ว ใครอยากให้ผมเล่น Among Us นี่คำว่าซัสใช่ไหม ใครอ่านถูกก็อ่านให้ผมมาหน่อยนะ ไม่เคย พอดีเลยผมต้องการหา ไอ้แมป เหมือนนะ เนี่ยแหละ อยาก การหา นี่แหละ ต้องการหาแมปนี้อยู่ นี่แหละ ถ้าผมเปลี่ยนแมปเร็วเกินเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันยาวครับ คลิปมันยาวเกินไปครับ ไม่ทัน ว้าตก ไม่เป็นไร ตายบู นี่แหละ พวกคุณชอบแอบ ในนี้ใช่ไหมครับ ถ้าอยากเล่นแบบนี้มาก รอก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เย้ ได้เลยแล้ว ผมเป็นคนไทยนะครับ แต่ผมพิมพ์ไทยในคอมไม่เป็นครับ โอ้ด่านนี้ยากอยู่นะ ผมไม่เคย ผมเล่นแล้ว แต่ผมไม่ได้เล่นบ่อยมาก ผมเล่นแป๊บเดียว ไม่ได้เล่นนาน ข้างบนคือกำแพงครับ ห้ามโดนนะครับ เริ่มแล้ว ตามเพื่อนไป พวกเราไม่รู้เหมือนกัน ไม่ยากนะครับ ต้องรีบหน่อยนะครับ ต้องเร่งมือหน่อย เย้ ผ่านแล้วครับ ตก หมดแล้ว ว้าว Easy เพื่อพิมพ์คำว่า E E C ลงไปลงไปเร็ว ถ้าใครไม่ทันเนี่ย คนนั้นตายฮะ ไม่คนทันแหละคุณผู้ชม วิ่งเร็วขนาดนี้จะไม่ทันได้ไง ผ่าน สำหรับคนที่ อยากเล่นทั้ง 4 แมปหรือ 5 แมปไม่รู้ครับ ทั้ง 4 หรือไม่ 5 ให้ทุกคน ผมจะทิ้ง 4 แมป ไว้ ตรงด้านล่างนะครับ และสำหรับวันนี้ บาย บายนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ ผู้คนหรือ ท่านผู้ชมหรือจะเก็บไว้ดูคนเดียวก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ